สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับพวกเราสองคนนะคะหวังไอหลินค่ะ
สวัสดีค่ะ เฉียเย่จือค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาอธิบายสีนะคะตามความเชื่อของชาวจีนกันค่ะ
สีถือว่าเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของชาวจีนนะคะ และมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สีของธงชาติจีนธงจีนเป็นต้นค่ะ
ค่ะ แล้วจะมีสีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ เรามาเริ่มที่สีแรกนะคะก็คือสีแดง สีแดงคือสีแห่งความสุข โชคลาภและความสำเร็จค่ะ สีแดงนะคะเป็นสีมงคลนะคะที่ได้รับความนิยมที่สุดตามความเชื่อของชาวจีนค่ะ อีกทั้งนะคะยังเป็นสีประจำชาติของประเทศจีนอีกด้วยค่ะ ชาวจีนนะคะนิยมสวมใส่แล้วก็ใช้ของสีแดง โดยเฉพาะในงานสำคัญต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ งานตรุษจีน แล้วก็งานมงคลอื่นๆค่ะ ส่วนสีที่สองนะคะคือสีเหลือง สีเหลืองคือสีของจักรพรรดิและก็อำนาจค่ะ สีเหลืองนะคะเสมือนกับแผ่นดิน เป็นสัญลักษณ์ของเจ้านายและถูกสงวนเอาไว้สำหรับองค์จักรพรรดิค่ะ เป็นสีนะคะที่ใช้สำหรับเสื้อคลุมแล้วก็เครื่องทรงขององค์จักรพรรดิเป็นต้นค่ะ
ต่อไปนะคะ สีที่ 3 สีเขียว สีเขียวนะคะ เป็นสีที่แสดงถึงความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญก้าวหน้าค่ะ และสีเขียวนะคะยังมีความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความบริสุทธิ์และความสะอาดค่ะ เมื่อเราไปประเทศจีนนะคะ เรามักจะเห็นสีเขียวอยู่ในสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ค่ะ เช่น ธนาคาร ร้านอาหารทั่วไป เป็นต้นค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสีที่4นะคะ นั่นก็คือสีดำนะคะ สีดำนะคะเป็นสีแห่งธรรมชาติ เปรียบได้กับน้ำนะคะ ถือเป็นสีกลางของชาวจีนนะคะ แล้วก็เป็นสีของสวรรค์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ รถของรัฐบาลจีนนะคะ เป็นสีดำทั้งหมด รวมไปถึงชุดของตำรวจนะคะ ตำรวจจีนนะคะ เป็นสีดำเช่นกันค่ะ เพราะว่าสื่อถึงนะคะ เป็นผู้มีอำนาจในการควบคุมนั่นเองค่ะ
สี่สีมงคลที่ได้พูดจบไปนั้นนะคะ ก็คือเป็นสี่สีมงคลตามความเชื่อของชาวจีนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งสีกันนะคะ ที่เป็นสีต้องห้ามสำหรับชาวจีนนั่นก็คือสีขาวนั่นเองค่ะ สีขาวนะคะ แม้สีขาวจะเป็นสีที่แสดงถึงความสว่าง ความบริสุทธิ์ แต่ในความเชื่อของชาวจีนนะคะ สีขาวเป็นสีที่แสดงถึงความโศกเศร้าเกี่ยวเนื่องกับการตายและการไว้อาลัยค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ 5 สีมงคลตามความเชื่อของชาวจีนนะคะ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ได้ไปประเทศจีนนะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบา ย